EP 1 นะครับ สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับ 6 โมงเช้านะครับ วันนี้สายชิลนะครับ สายชิลนะครับ เข้าครัวนะครับ วันนี้สายชิลเข้าครัว ก็เมนูหลักตอนเช้าวันนี้คือส้า ส้านะครับ นี่ มีส้า นี่ เตรียมน้ำเพี้ยนะครับ นี่น้ำเพี้ยขี้ควายนะ ขี้ควายต้ม นี่ ฮะ ครับ นี่ แม่เอาเนี่ย ผักกาด แม่เอาผักกาดมาให้นะ โอ้โห ผักกาดนะครับ นี่นะครับ วันนี้ตอนเช้านี่ต้องมีส้านะครับเนาะ นี่ส้านะครับ นี่ โอ้ นี่ประมาณ 2 โลนะครับ นี่ น้ำพริกลาบนะครับ ครัวลุงส่วนนะครับเนาะ ลุงส่วนน้ำพริกลาบนะครับเนาะ แล้วก็นี่ ดีวัวเขาทรายนะครับเนาะ โอ้โห นี่เขาทรายสิ เออ ดีวัวแท้ อันนี้บ่มีอันสปอนเซอร์เนอะนะครับ สปอนเซอร์มี เดี๋ยวจะลองชิมดูว่าลำก่อนะครับเนาะ โอเคนะครับ พร้อม เดี๋ยวเราก็จะทำการซอยเนื้อนะครับเนาะ นี่เราซอยเนื้อนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายเป็นช่วงๆ และระยะไปนะครับ
ค่ะ
โอเคนะครับ ต่อไปนี่เราจะซอยจิ๊นนะครับนะ ถ้าคนเหนือเปิ้นว่าอย่างปาดจิ๊นนะครับ เชฟเอก เชฟเอกหลังวังสู้ได้หรอกนะครับเนี่ย อันนี้สายชิลเปิ้นมาเป๋นเข้าครัวละนะครับ ถ้าเชฟเอกหลังวังหมดสิทธิ์นะครับเนาะ นี่นะครับ นี่ ใหญ่ๆ เลย เล็กๆ ไม่นะครับ ใหญ่ๆ ขาดทุนนะครับเนาะ เอาน้อยๆ ไปก่อน แม่สอนมาเอาอันตี๋นใหญ่ๆ ไว้ก่อนว่า ส้าจิ๊นเนาะ นะครับนะ เอาตี๋นใหญ่ๆ ไว้ก่อนนะครับ นี่สะเลียมเพียบเลยนะครับ นี่สะเลียมนะครับ นี่ คะน้า คะน้าสามลึก นี่ ดูนะครับ โอ้ สุดยอดเลยนะครับเนาะ ลองครับ วันนี้กับเมนูนะครับ ส้าจิ๊นนะครับเนาะ อันนี้ดีวัวนะครับ ดีวัวเขาทรายนะครับ บ่มีสปอนเซอร์ให้นะเนี่ย จะลองกินผ่อลำบ่ลำ น้ำพริกลาบลุงส่วน โม่เอง คอยติดตามชมเนาะ ชมนะ วันนี้เอาจะกิ๋นลำๆ ของเจ้านะครับ โอเคเนาะ เนาะ นะ นี่การซอยจิ๊นนะครับเนาะ จริงต้องมีสักหน่อยเนาะ โอเค นี่ซอยไว้ก่อนเนาะ นี่ตี๋นใหญ่ๆ นะครับ ซอยจิ๊นแล้วก็ต้องเอาตี๋นใหญ่ๆ ตี๋นน้อยๆ พอ พริกอะ พริกอะ <laughs> จับไว้ นี่ เยอะๆ ทำเยอะ เยอะเลย เดี๋ยวซอยเยอะเลย เข้าเลย ไป
เยอะแยะเลย
ขี้ควาย นะครับ เป็นวิธียำไอ้ส้านะครับ วันนี้ ส้าเนื้อตีน ตีนใหญ่ๆ นะครับ เพื่อนๆ นะครับ หน้าตาแม่สม โอ้ แม่สม เชฟสันนะครับ กำลัง
นี่นะคะ
ยำ โอเคนะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีในการนะครับ นี่ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มวิธีการฉันละเนาะ โอ้โห ส้าต๋อนเจ๊า นี่ น่ากิ๋นข้าวนะ ของป้อแซ่ก่ำลังนั่งกิ๋นอยู่ ก๋วยจั๊บ นี่มีส้านะครับ นี่ วันนี้ก็ยังมีเมนูลาบนะครับ นี่ ก็ป้าสมก่ำลังเตรียมนะครับเนาะ นี่ที่ส้าก่อน แมลงนี่ก็จะมีส้าขายเลยนะครับ ก็